วันนี้ก็มาเริ่มไลฟ์แล้วครับ เริ่มไลฟ์เริ่มคุย ก็คิดถึงอุ๋งอิ๋งนะ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมา ก็แวะมาคุยกันได้นะครับ เออ ยังว่าแหละ เพื่อนฝูง พี่น้อง พี่ป้าน้าอา เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งทั้งหลายนะครับ ก็แวะมาคุยกัน ใครคิดถึงอุ๋งอิ๋ง ก็มาช่วยกันคอมเมนต์นะ คุยกัน มากน้อยอะไรก็ เพราะความสุขของเรามันอยู่ที่อุ๋งอิ๋งนะ เออ อยู่ที่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา ที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ ที่ไปเที่ยวญี่ปุ่น เราก็ได้ดู เราก็ได้ติดตามนะ เราก็ได้ติดตาม เราก็มีความสุขได้เห็น ได้เห็นอะไรหลายหลายอย่างนะครับ เออ เราก็มาคุย ก็หยุดไปนานนะครับ หยุดไปนาน ไม่ได้ไลฟ์สดได้แต่ทำคลิปนะครับ วันนี้ก็มาคิดถึงอุ๋งอิ๋งนะครับ เออ ก็อยากจะมาคุยกับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งทุกท่านนะครับ เพราะว่าคิดถึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงกลับแล้วครับ นะ เออ วันนี้ก็ดูนะ อุ๋งอิ๋งใส่ชุดอะไร กิโมโนหรืออะไรดันน่ะนะ โอ้โห เราเห็นอุ๋งอิ๋งเล่นเห็นกินเห็นอะไรยิ้มแย้มแจ่มใสนะ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่าน เราก็มีความสุขนะ เออ เราก็มีความสุข พอดีก็เริ่มจะผ่านกด YouTube แล้ว ก็ยังทำอะไรไม่เป็น ยังสมัครไม่ ไม่หมดนะ เพียงแต่สมัครไปนิดๆหน่อยๆ ตอนนี้ต่อไปเราก็จะมาไลฟ์คุยกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เราก็จะมาคุยกัน คิดถึงอุ๋งอิ๋งก็อยากจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยคอมเมนต์มาว่าทักทายว่าเป็นไงได้ดูกันบ้างไหมวันนี้ หรือว่าเมื่อวานวันซืน มันเป็นยังไงมั่ง เออ ลูกหลานเราไปญี่ปุ่นไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วมันเป็นยังไงนะ เออ เราเห็นแล้วก็มีความสุขโอ้โห ที่คนที่อยู่ญี่ปุ่นนะ ต้อนรับอุ๋งอิ๋งนี่อบอุ่นมากเลยนะ เราก็ดีใจไปกับเขาด้วยนะ เออ ที่เขาได้สัมผัสกับอุ๋งอิ๋ง เพราะเขาเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งกันอยู่นะ เขาได้ข่าวเขาขึ้นป้ายใหญ่โตที่ญี่ปุ่นนะ เออ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเขาก็ไปกับทีมงานสาวน้อยบอสโจนะครับ เออสวัสดีครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับขอขอบคุณมากเลยนะครับเออ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนะครับเออคุยกันได้แวะเวียนกันมาคุยได้วันนี้ก็เพิ่งจะไลฟ์วันแรกนะก็ไม่มีอะไรเราก็คุยเราคิดถึงอุ๋งอิ๋งของเราอ่ะ นะเออไปอยู่นู่นก็โอ้โห รับทรัพย์นะเออรับทรัพย์มากเลย นะ อุ๋งอิ๋งคาถาอุ๋งอิ๋งนี่อุ๋งอิ๋งยังต้องท่องเอง <laughs> สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะอุ๋งอิ๋งสำเร็จตามที่ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งโอมเพียงเลยโอ้โห รับทรัพย์มือเป็นสวิงเลยนะ เราก็ดีใจนะโอ้คนทางโน้นก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยนะครับโอ้โหเป็นกันเองนะ เออผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละว่าเออที่ญี่ปุ่นเวลาเขาเอา นักร้องไปเล่นก็อ๋อเขาแบบนี้เองมันแลใกล้ชิดกันมากเลยนะเออเราเราก็ไม่เคยไป นะเราก็ไม่เคยไป อาหารบางชนิดเราก็ไม่รู้จักไม่เคยกินเราก็ได้เห็นเราก็ได้อะไรนะเออ ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่เราก็ได้ดู นะเราก็ได้ดู นะทุกคนก็ก็มีความสุข นะเออ ฉันยิ่งเห็นยายแหลมด้วยแล้วก็โอ้โห ซดหอยเห็นไหมหอยตัวเบลเลอร์เลย นะดาดยายแหลมมันซดโอ้โหอร่อยเหาะไปเลย เราได้ดูนะพอเอกเขาไปนะเออแม่หน่อยไม่ได้ไป พอเอกเขาก็ไปถือรองเท้ารองเท้าให้อุ๋งอิงอะไรอุ๋งอิงก็ไม่อยากจะให้ถือนะเอออุ๋งอิงก็ไม่อยากจะให้ถืออ้าวอุ๋งอิงเอามาถือเองจากเดี๋ยวพ่อเอกก็ไปคว้ามาถือมันเหน็บตูดเลยนะเหน็บใส่กระเป๋าหลังเลยเออ เหน็บเลยนะก็เดินเข้าไปในงานกันนะเออเมื่อวานก็โอ้โห คนนี่ทั้งกลางวันกลางคืนนะเออทั้งกลางวันกลางคืนโอ้ย ถ่ายรูปมั่งอะไรมั่งเข้าคิวกันเลยแหละขนาดเลิกงานแล้วก็ ออกมาข้างนอกนะกว่าจะได้กลับได้แล้วก็โอ้ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูป ยืนเข้าแถวถ่ายรูปกันโอ้โหเราก็เห็นแล้วนะนี่แหละ เล่นกับระบบอุ๋งอิงของเราเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้นะอุ๋งอิงลูกหลานเรานี่ก็หึมไปไหนก็กระหึ่มนะเออ ไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยโอ้ทีแรกเราก็นึกว่าจะไม่ได้ดูซะแล้วนะเออ นึกว่าจะไม่ได้ดูสดนึกว่าจะได้ดูคลิปเป็นคลิปเป็นตอนตอนที่ไหนได้ก็มีคนก็ถ่ายคลิปให้นะเออถ่ายไลฟ์สดให้ดูโอ้โห ช่องไหนถ่ายนี่คนตรึมเลยนะโอ้โหคนเข้าไปถล่มทลายเลยนะ คนเป็นหมื่นๆนะดูนะคอมเมนต์รัวๆนะอ่านไม่ทันจริงๆเลยช่องไหนที่เขาถ่ายทอดสดนะนะเออ คนเข้าไปคอมเมนต์เต็มหมดนะเออ เราก็ได้เห็นแล้วว่าพลังของอุ๋งอิ๋งอ่ะ เอฟ ซี พลังเงียบอ่ะ เยอะแค่ไหนนะเออเยอะแค่ไหน เราก็ได้เห็นแล้วนะครับเราก็ได้เห็นแล้วว่าการที่อุ๋งอิ๋งไปเล่นที่ไหนหรืออะไรนะครับ เออ มันก็จะมี เอฟ ซี ตามไปดูกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็จะตามไปดูกัน เราก็ดีใจที่ว่าลูกหลานเราไปไหนมาไหน มันก็มีคนรักและเอ็นดูนะมีคนรักและเอ็นดู ให้การต้อนรับนะให้การต้อนรับอยู่สม่ำเสมอนะเออการที่อุ๋งอิ๋งของเรา จะไปซ้ายไปขวานะ จะไปไหนมาไหนการกินการอยู่มีคนถ่ายคลิปนะคนก็แห่ไปดูกันนั่น เหมือนเหมือนมันขาดอะไรไปอย่างถ้าไม่ได้ดูอุ๋งอิ๋งนะวันไหนที่ไม่ได้ดูนี่มันมันแลหงุดหงิด บอกตามตรงคนแก่หงุดหงิด <laughs> คุณแม่ไม่ปลื้มคุณแม่ไม่ปลื้ม <laughs> เออคุณแม่ไม่ปลื้มนะเออวันไหนถ้าไม่ได้ดูแล้วมันแรงหงุดหงิดเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะเออก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับเออที่แวะเวียนเข้ามาลงมาทักมาทายมาคุยกันได้นะครับเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพราะผมก็อยากจะรู้ว่าเออ เอฟ ซี คนไหนไปดูตรงไหนบ้าง ปะผมคลิปไหนผมไม่ได้ดูแต่วันนี้ไม่ไม่ได้ดูเลยทำแต่งาน นะเออทำแต่งานวันนี้ไม่ได้ดูเลย ก็เดี๋ยวก็ว่าจะดู แต่ก็ไปดูแวบๆสองสามคลิปนะที่อุ๋งอิ๋งใส่ชุด เอ่อชุดญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นกับสมัยเก่าอะกิโมโนหรืออะไรนั่นน่ะนะเออก็ได้ไปดูหน่อยหนึ่งเออเพราะมันไม่ว่างนะเออไม่ว่าง เดี๋ยวก็คงดูฝ่าจะนอนก็คงดึกแล้ววันเนี้ยนะเออ เราก็นอนดึก ไม่เป็นไรเราชอบสมัยก่อนผมนอนนู่นตีสามตีสี่นู่นอุ๋งอิ๋งเข้ามาใหม่ๆนะครับเออ อุ๋งอิ๋งเข้ามาใหม่ๆอ่ะ กว่าจะนอนนู่นตีสามตีสี่ จ้องจะดู เล่นตั้งแต่เริ่มจนจบอ่ะนะเออ กลางวันนี้ก็ว่างไม่ได้ตั้ง หน้าเคาน์เตอร์แล้วก็ดูไปทำงานไปนะเมื่อก่อนโอ้โห ยิ่งตอนนั้น เอ่อ บอสโจออกเพลงมา มือไปสลัดซะเครื่องหล่นแตกอีกนะเออ ยังไม่ทันทำเลย เอากล้องไปตั้งบนสะพานลอยโอ้ยหล่นลงมาอีกแตกอีกโอ้ยตาดีแล้วครับ ไม่รู้จะทำยังไง ตอนนี้ก็ค่อยๆทำคลิปทำอะไรลงไปเรื่อยๆนะเออลงไปเรื่อยๆ ก็พยายามจะทำนะพยายามจะคุย ต่อไปก็ว่าจะมาคุยกับ เอฟ ซี ทุกท่านแหละครับนะเออว่าจะมาคุยกับ เอฟ ซี อุ๋งอิงทุกท่านทุกวัน นะ ต่อไปก็ว่าจะ สี่ทุ่มห้าทุ่มนี้แหละประมาณนี้แหละก็ว่าจะคุยนะเออว่าจะคุยกัน ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเราก็คุยกัน นะเออเพราะว่า เราก็ไม่รู้เราเราหยุดไปนานน่ะนะแต่จะทำคลิปทำอะไรลงไปมันก็พอพอประมาณนะพอได้คุยเรื่องอุ๋งอิงไปมั่ง แต่เราไม่ได้โต้ตอบกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ว่าคุยกับอุ๋งอิงนะ เออใครไปดูอุ๋งอิงเห็นมุมไหนอะไรยังไงนะมาเล่าให้ฟังกันบ้างก็สนุกสนานดีนะ เออ ก็สนุกสนานดีวันนี้ก็ว่าจะมาไลฟ์เปิดการมองเห็นก่อนนะครับเออว่าเปิดการมองเห็นสัก นั่นก่อนแล้วต่อไปเราก็จะมาขึ้นไลฟ์ทุกวันทุกวันตามเวลาประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม เออ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละนะ เราก็ คุยกันคุยกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคุยกันไปเรื่อยๆนะเออ คุยกันไปเรื่อยๆพบปะกันนะ พูดคุยกันนะใครเห็นเป็นไงความเห็นเป็นยังไงโอ้แต่งวดนี้ก็รับ รับทรัพย์มาหลายตังค์เหมือนกันแหละอุ๋งอิงอะนะ ได้ร่วมทุกคนและของฝากอะไรต่ออะไรนี่โอ้ยเยอะแยะหมดเลยนะเออของฝากของอะไรนี่นะ เดี๋ยวก็ดูตอนกลับ ขนกันหมดหรือเปล่าเครื่องบินหลับหรือ <laughs> เดี๋ยวก็คอยดูนะเออ เราก็คอยดู โอ้เต็มไม้เต็มมือกันทุกคนนะเออไปเล่นคืนไหนคืนไหนเนี่ยกลางวันนี่ตอนกลางวันนี่โอ้ คาถาอุ๋งอิงนี่มาแรง อุ๋งอิงเจ้าของคาถาเองยังท่องเลยนะ รับทรัพย์กันไปแหวยิ้มแก้มปริเลย ยังว่าเลยนะเออคนเราอะนะเห็นไหม พยายามฝนฝาย ทำงานทำการไม่คิดว่าจะดังมันก็ดังมาถึงขนาดนี้ได้เราก็ต้องยอมรับนะนะอุ๋งอิงไปออกรายการไหนตอนไหนก็โอ้โหคนแห่ไปนะคนแห่ไปดูกันเต็มหมดนะเราก็ไม่รู้ว่ามัน พลังเงียบมันเยอะแค่ไหนนะ เออ เราก็ไม่รู้ เราก็คุยกันไปนะ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนะครับถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะลงมาทักได้นะครับเออ ตอนนี้มันก็ยัง ยังไม่สมบูรณ์นะจะทำคลิปทำอะไรให้มันดูดีสักหน่อยก็เดี๋ยวก่อนนะเออ มันยังไม่ได้รับพินรับอะไรนะเออตอนนี้ก็ เราสมัครไม่เป็น สมัครไม่เป็น นะเราก็เพิ่งกดสมัครไปแต่ก็ยังไม่ได้กรอกแบบคนอื่นก็ว่าต้องกรอกที่ยังที่อยู่อะไรผมก็ยังไม่ได้ทำนะเออเพียงแต่กดไปว่าเออสมัครแล้วก็กด ไปไอ้ที่อะไรนะตัวสร้างรายได้หรืออะไรก็กดกดกดไปนะแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรต่อเลยก็ยังไม่เป็นก็ไม่รู้จะถามใครนะเออเราก็ยัง คนเดียวนะเออเราก็ไม่รู้จะถามใครเราก็พยายาม ศึกษาไปเรื่อยๆว่ามันสมัครยังไงอะไรนะ เออ สมัครยังไง นะ เดี๋ยวถ้าสมัครได้อะไรได้แล้วเรียบร้อยแล้วเราก็ อาจจะมีภาพมีอะไรมาให้ชมดู แบบคนอื่นเขาได้มั่งนะเออ ตอนนี้มันก็ยังนะมันยังไม่ได้พินได้อะไร เราก็พยายามจะทำไปเรื่อยๆนะเออทำไปเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้จะไปถามใครนะเออ บางทีก็ไม่กล้าถามถามแล้วบางทีก็เขาก็บอกว่าไปถามคนนู้นคนนี้เราก็เลยไม่กล้าไปต่อนะเออ เราก็เลยค่อยๆทำไป นะค่อยๆสมัครไปทีละขั้นตอน นะเดี๋ยวถ้าสมัครผ่านเรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็คงเอารูปภาพอุ๋งอิ๋งหรือว่าเวลาอุ๋งอิ๋งเขาเล่นเขาอะไร นะแสดงที่ไหนอะไรก็คงจะเอามาลงมั่ง เอามาลงได้เป็นบางช่วงบางตอนนะเออตอนนี้ก็ได้แต่คุยกันไปก่อนว่าเออ อย่างนี้นะเราคิดถึงอุ๋งอิ๋งนะเออเขาไปถึงญี่ปุ่นเราก็ได้ดูนะ ได้ดูนู่นดูนี่ตามที่อุ๋งอิ๋งก็ไปนะห้องเพิงห้องพักห้องหนึ่งห้องน้ำเราก็ได้ดูนะเออเขาพักแบบไหนยังไง เราก็ได้ดูเออ เขากินแบบไหนยังไงญี่ปุ่นนะเขาไปซื้อกินกันยังไงนะเออ เราก็ได้ดูเห็นไหมเขายกมาทีละเป็นถาดถาดถาดใครถาดมันนะอย่างบ้านเราก็ตั้งวงรวมกันใช่ไหม สั่งมาแล้วก็ตั้ง ต้มยำก็ต้มยำหม้อเขาก็มาตั้งผัดแกงอะไรต่ออะไรเขาก็ใส่ถ้วยใส่จานมาแต่ของเขานี่จัดกันเป็นชุดๆเลยนะมีถึงมีถาดมาวางไว้ให้ มีตะเกียบนะเออ เราก็เพิ่งรู้ว่าเออเขาเขา เขาทำกันอย่างนี้เขากินกันแบบนี้นะเออผมยังติดใจหัวปลาอยู่เลยนะเออก็นึกอยากจะลองเหมือนกันเลยมันอร่อยไหมเออเหมือนหัวปลาเผาหรืออะไรนะเออ เราเราก็ไม่รู้นะว่าเออมันเป็นแบบไหน ยังไงนะเออ เราเห็นแล้วเราก็โอ้ยหัวปลาเออ มันมันก็น่ากินเราเห็นมันหัวมันใหญ่อะนะแต่แต่เนื้อมันจะเยอะเปล่าแค่นั้นแหละนะเออแล้วมันจะแพงเปล่าเราก็ไม่รู้นะ ว่า มันจะแพงมากน้อยแค่ไหนอะหัวปลานะแล้วกินนู่นกินนี่เราก็ได้ดูนะบางอย่างเราก็เคยกินบางอย่างเราก็ไม่เคยกินไม่เคยเห็น เราก็ได้เห็นไม่เคยกินเขาได้กินแต่เราผมไม่ได้กิน ผมไม่ได้กินได้แต่ดูนะได้แต่ดูนะ ก็ขอขอบพระคุณนะครับเอ่อลมบนทุกท่านนะครับเอ่อที่ให้การสนับสนุนนะ เอ่อ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับเอ่อที่มาให้กำลังใจ นะครับ มาให้กำลังใจ เพราะว่า เราก็หยุดไปนานนะหยุดไปนานไม่ได้นั่น บ้านสวนพอเพียงสวัสดีนะครับบ้านสวนพอเพียง นะครับเออผมก็ไม่มีอะไรผมก็มาคุยกันนะเออ มาคุยกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาทักมาทาย นะ มาคุยกันครับมีอะไรก็นะ แวะมาทักมาทายกันได้ต่อไปผมก็ว่าจะไลฟ์ ทุกวันประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละนะ มันเริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้ว การ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ของ YouTube มันก็เริ่มจะผ่านหมดแล้ว แต่มันยัง ยังสมัคร ยังไม่เป็นสมัครได้เป็นบาง ช่วงบางตอนเราก็ยังดูรายละเอียดไม่หมด นะ ต่อไปเราก็จะ พยายามศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามจะทำสมัครให้มันเรียบร้อยนะ ก็วันนี้ก็ดูเขานับเงินนับทองกันโอ้ยชื่นใจ ของฝากของอะไรของอุ๋งอิ๋งนะ เราเห็นเราอะไรเราก็มีความสุข นะเออเขาไปต่างบ้านต่างเมือง เขาก็ยัง มี เอฟ ซี นะ หอบข้าวของมาฝากพลุงพลังเลยนะแต่ละคนละคนนี่โอ้โห เอามาฝากกัน นะ เราเห็นเราก็ปลื้มปลื้มแทนนะปลื้มแทน ลูกหลานเราว่าเออไปอยู่ที่ไหนใครๆเขาก็รักใครๆเขาก็เอ็นดู นะแล้วอุ๋งอิ๋งมันทำแบบเหมือนธรรมชาตินะนะเหมือนเป็นธรรมชาติเลยอุ๋งอิ๋งอ่ะ นะ เออ มันเด็กใสซื่อมันเด็กตัวเล็กๆตัวกระเปียกเลยนะไปแล้วโอ้โห ไปร้องรำทำเพลงนี่เหมือนใกล้ชิดกันมากเลยนะเหมือนใกล้ชิดกันมากเลย กับคนดู เราก็ดีใจนะเออมีความสุขที่ว่าเห็นว่าเออเขาร้องรำทำเพลง นะ เออมีคนเต้นมีคนอะไรมีคนเชียร์มีคนให้ทิปให้อะไร นะมันเป็นกันเองเหมือนเหมือนญาติสนิทเลยเหมือนเรา เหมือนเรามาร้องคาราโอเกะกันนะนะเออ ใกล้ชิดกันแบบนั้นเลยเหมือนญาติพี่น้องเลยที่เราเห็นเห็นนะนะ เออ แต่วันนี้ก็ได้ดูคลิปไปหน่อยพ่อเอกโอ้โห ไอ้จิบไวน์ <laughs> พ่อเอกจิบไวน์นะวันนี้ก็ได้ดูนะเออเออเห็นพ่อเอกจิบไวน์วันนี้ผมก็จะมาคุยกันนิดหน่อยเปิดการมองเห็นสักประมาณยี่สิบนาที แล้วพรุ่งนี้ผมก็จะเริ่มมาคุยกันนะ เริ่มมาคุยกัน ให้มันเป็น แบบ สี่ทุ่มห้าทุ่มประมาณนี้ทุกวันต่อไปว่าจะมาไลฟ์วันละชั่วโมงนะครับเออ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับบ้านสวนพอเพียงนะครับ เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับที่เข้ามานะ ผมก็ว่าจะคุยกันนิดๆหน่อยๆพอเปิดการมองเห็น เปิดการมองเห็นสักนิดหนึ่ง นะ เพราะว่า เราไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ้านสวนพอเพียงขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ